รมวิบาก แห่งการเว้นปาณาติบาต ที่เป็นตัวกรรมตัวการกระทำคือเว้นขาดจากปาณาติบาต คือทำสัตว์มี มีชีวิตให้ตกล่วง ไป เป็นผู้วางศาสตราวางท่อนไม้แล้วมีความละอายมีความเอ็นดูมีความกรุณาเกื้อกูลแก่สัตว์มีชีวิตทั้งปวง ข้อความชัดแล้วว่าเว้นจากการประทุษร้ายชีวิต ร่างกายของผู้อื่นและยังมีความเอ็นดูมีความกรุณา ทำแต่สิ่งที่เกื้อกูลแก่สัตว์มีชีวิตทั้งปวง ผลที่ได้รับ เป็นวิบากของกรรมนี้ก็คือทำให้พระองค์ทรงมีมหาปุริสลักษณะ ที่สามที่สี่ที่สิบห้า ลักษณะที่สามมีส้นยาว ยื่นออกไป จนถึงกับกล่าวกันว่า ยาว ถึงหนึ่งในสามของฝ่าเท้าทั้งหมด คือส่วนที่เป็นส้นนั้นเป็นหนึ่งในสาม ที่เป็นยื่นมาทางข้างหน้านี่สองในสาม ลักษณะที่สี่มีข้อนิ้ว เท้ายาว ลักษณะที่สิบห้ามีกายตรง ดุจจะกายพรหม ธรรมาธิษฐานของลักษณะเหล่านี้แสดงไว้ว่า มีอายุยาว ศัตรูไม่อาจจะปลงชีวิตบุคคลชนิดนี้ให้ตาย ในระหว่าง ได้ แม้ว่าศัตรูนั้นจะเป็นสมณะเป็นพราหมณ์เป็นมาเป็นเทพเป็นมารเป็นพรหมก็ตาม การไม่ประพฤติร้ายผู้อื่น มีวิบากทำให้อายุยาว นี่ก็มองเห็นได้ชัด ตามธรรมดาสามัญว่าไม่ก่อศัตรูไม่ก่อเวร มีแต่ความเมตตากรุณา ก็ทำให้อายุยืนยาวไม่มีศัตรูคนไหนจะมาทำอันตรายผู้นี้ ให้ถึงแก่ความตาย ในระหว่างได้ คือว่าจะต้องอยู่ไปจนสิ้นอายุไข